ตอนนี้เรื่องราวที่เรากำลังคิดถึงอยู่ก็คือ ฟิล์มถ่ายรูปค่ะแหมหลายคนนึกไม่ออกเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปไม่ใช้แล้วฟิล์มไม่ค่อยจะมีใครได้ใช้นะคะเนื่องจากว่าวิวัฒนาการของกล้องถ่ายรูปเนี่ยกลายเป็นระบบดิจิทัลไปซะหมดแล้วนะคะถ่ายปุ๊บแหมอยากจะดูก็ปุ๊บ preview กลับมาเห็นปั๊บเลย และบางคนนะคะช่างภาพก็ถ่ายปุ๊บไปขึ้นหน้าจออยู่ในจอคอมพิวเตอร์เห็นได้ทันทีเลยฉะนั้นเหมือนกับว่าฟิล์มถ่ายรูปเนี่ยไม่มีความหมายแต่คิดให้ดีๆนะคะฟิล์มถ่ายรูปเนี่ยสมัยก่อนนี่โอ้โหมีค่ามีความหมายมากโอ้โหยี่ห้ออะไรบ้างคะโกดัก ฟูจิ โคนิก้าอักฟาโอ้โหนี่เป็นยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ายังไงรู้ไหมคะเพราะว่าการถ่ายรูปด้วยฟิล์มเนี่ยมันรู้สึกว่าพิถีพิถันกว่าเยอะกว่าเราจะเห็นรูปเนี่ยเราต้องนำฟิล์มไปล้างแล้วเราถึงจะได้เห็นรูปแต่ปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างง่ายดายหมดเลยแต่ก็ยังมีช่างภาพดังๆหลายคนนะคะที่ยังนิยมใช้ฟิล์มอยู่แต่จะอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันเปลี่ยนไปเพราะเทคโนโลยีและวิวัฒนาการที่มนุษย์เราคิดค้นขึ้นมานั่นเองค่ะส่วนใครที่ยังคงใช้ฟิล์มอยู่ก็ภูมิใจต่อไปเถอะค่ะเพราะว่าเราเป็นรุ่นมะจัง